สบายดีสบายดีพี่น้อง
แม่ไปนอนไปนอนกับแม่ย่านะไปนอนตามตามแม่บอก
อื
อาหารเที่ยงพี่น้อง
ม
ท่านแม่บอกยังบ่ได้เลยคงเขาจะได้เลย
คือเก่าห่วย เพิ่มเติมคือแกงไข่หมูแดงใส่ไข่
มา
บ่ปะดำ
บ่ได้แกงใส่มันแดงใส่ไข่ได้
แกงแสนนะบ่หวยอัดเมียนได้อันของผัวสันผัวสันสิมากินอยู่ เอามาปิ้นเมียนหน่อยปะดำอะดิบขาวมาเด้อดิบขาวมาเด้อ
ให้ตลอดอยู่
หยิบมาแล้วเนาะ
สบายดีพี่น้องอีกไปโลดแหละอืม
เอาบ่ได้ซื้อ
มาบ่ได้ซื้อ
เฮ้ยขนาดเปอร์เซ็นต์ซื้อ
นี่ยื่นเขาเล่นไพ่
เองมา
มาต้องส่วนได้อีแม่เนาะเพื่องขาเพื่อ
เอ้า บางได้นี่ว่าสิไปไทยเสื้อเป็นใหญ่ซ้อน
พี่ไปพี่มาหวยแล้วไปเลย
เกมประแดกเลย
ตัวใดเฮ้ย
เด้อเขาเจ้าว่าเมื่อนี้มันนานเฮ้ยประเทศเพื่อนบ้านนั่นน่ะเปิดพัดลมใหญ่
ประเทศเวียดนาม
พัดลมนะ
กลัวอยู่
ผมตึก
ไพ่น่ะฝนตกอีกแปลกมันน่ะ
ตับตับต่อ
ยังจะเวอร์อยู่แหละ
ว่าเลยจ้า
ยังยินแต่หมอด้าว่าเขาเจ้าเปิดพัดลมใหญ่เขาไปบึ่งเลยเม็ดลี
เมื่อคืนนี่แห้งแห้งมันน่ะฝนน่ะ
เฮ้ยเห็นนั่น
นั่นเป็นไง
โดแซ่
อืม
ใส่ใจจังหนาวอะบอกกันคุณโน
เพราะตีหานะมันแจ้งมาสมุนเนี่ย
อืม
เอา
เดี๋ยวเราจะตีสี่กว่าโลดเพื่อบ่เหาะกันเลยหาหกโมง
พี่หานั่น
เงี้ย
หมอเลยเดี๋ยวนำ
อะ
เดี๋ยวหกโมงมันไม่ได้ขวานเลย
กูเกิดมึงอยู่เดียวนี้ มึงดูประดำ
ยังจะจ้อยมันมาแล้ว
อื
เฮาน่ะอิ่ม
ม จ่ายอันละห้าบาทนะ
เฮ้ยข่าวตัวจานให้มันไปเพิ่มข่าวอีก
มันเพิ่มข่าว
ไม่ได้บอกเอามาจันขาดกินขาดกินร้านซาเจะคงจะแตกไล่กินข้าวนะโจ
อ่าเราธรรมดาเนาะ
ไก่ห้องไผกินข้าว
แต่เป็นตะยะไว้แล้ว
บ่ห้องไผกินข้าว
เอื้อย
เพิ่น
เมื่อวานรถสิบล้อแล่นผ่านเพิ่นเนาะเจ๊ดังมายืนนี่แหละมันยิ้มจ้ะยิ้มจะเพิ่น
บ่าวนะบ่าวครับ
โอ้ยผู้บ่าวรถพ่วงนี่เลยเอ้ยเมื่อวาน
ต้องแถวต้องขั้นต่อกันนะ
อ้า
เออ
นึกจะยินเบื้องเนี้ย
โอ้ยแบบมันจะยำจะได้พวกหลุดพ่วงกับบัดเนี่ยบ่
คือดีแท้
จักสิปัวอาหรือปัวหลาน
จ้ะ
คุยกันเสียเดือดก่อน
ประดำก็ฉีดไปหาอีเอื้อยนี่กลัวบังเฮาบ่เห็น
เย็บปัง
หน้าตาก็ดีดีเด้ออันผู้ขับรถพ่วงนะก็ได้
อืมแล้วยิ้มเปื่อยๆบ่
อืม
ยิ้มเลยจะดำ
หนังสือนี่ก็ร้อยหนึ่งหนึ่ง <coughs> ขาเฮือร้อยเศร้า
น้อยไปเลยน้ำเพิ่มบ่
บางนั่นสี่สิบ
ประเทศนี้ไปบ่เว้ยเตยไปเยอะ
ไปเหรอ
น้อยไปป่ะน้อย
ป้าแม่ก็พอ
คือเอาเสือซื้อสีไปนำ
สิจดต่อกันก็บ่ได้มีแต่เอาใบไผใบมันจด
อีน้อยก็ใส่เสื้อซูซี่ไปเล่นน้ำลุงบ่
โอ้ย
บ่เคยไปจักเทื่อ
ฉันบอกกับแม่มันใหายไปเนี่ยใหายพันหนึ่งโลด
แม่บ่ได้ไปดอกแม่เอาน้อง
บอกแล้วแม่มันนะบอกกับแม่มันนะ
คันเราไปแล้วมันหายไปโพด
อืมแล้วมันก็มาเอาเขาพักเขาหนึ่ง
เจ้าบ่เคย
มันบ่เอาคืน
ปีนปีน่ะก็ลุงมันเอาเนาะลุงมันเอากับกับพ่อใหญ่เนาะจึงเฮาไปอั่น
มันอยากได้ลายแนวโพดความไปเนาะ
จึงเฮาไปอั่นบุญน่ะเนาะเฮ้ย
ครับ
เอากับ
หมอยังน้อย
ว่าเครื่องแป้งนวดนี่แพงกว่าทางเฮาแพงก็ต้องใช้แบบราคาตัวนั้นแหละเนาะ
ร้อยแปดบาท
อืม
ร้อยสิบบาท
เจ้ามาเป็นผู้ที่อีกในตอน
ไปหาของไทยมาเอิญเอาขนมน่ะ
ยาน
มันเด่นขนม
ขนมกองกองไส้นำเฮ้ยพวกคันพวกนั้นเด้
แล้วก็ยา
มีซื้อเดี๋ยว
นางเขาบอกว่าจะขายคำตายหยาอีก
บ่ได้จักหน่อยจักดิเฮ้ยมาล่ะ
เรียบร้อยเลย
ต้องหาหน้าที่แล้วงานลอย
เด่น
ขนมบ่
แต่ไอ้วง
ขนมก้อนใหญ่ๆ
ซอกซึกก็เนี่ย
ซื้อมา
มันบุกบุเป็นบริเวณ
อย่าบอกได้บอกน้อยตื่น
เรื่องมันคือเมื่อสุรินทร์เลยบอกอ่ะขึ้นรถตู้
มันอยู่
หอยอุบลกึกแล้วหาร้อยร้อยสามสิบนะ
เห็นเลย
ไว้ไว้กว่าขึ้นหมุนเลย
ลาบปลาตอง
นี่
แซ่บนะ
มีท่าพร้อมไหมเดี๋ยวมีท่าตบมือขอมี
แซ่บอยู่ลิ <coughs> มาแรกในข่าวพัดข่าวสามกล่องหักออกเงินเดือนนะ
มันบ่ได้หลาย
สามกล่องร้อยเอ้ยบ่ได้เลยสามกล่องร้อยเนี่ย
อย่าไปหาว่าตามกล่องร้อย
เกิดชั่วโมงขาดทุนนะดิ
อืม
จำกล่องร้อยห้าสิบบ่มีไข่ดาว
สามกล่องร้อยหาซีฟถาสามกล่องใส่ไข่ดาวกับร้อยแปด
เออ
เก้าบาทกับโออิชิเพื่อให้มีอ่ะ
อืม
ข้าวผัดมาฝากลูกเพิดนี่แหละมื้อแลงนี่เจ้าขายแล้ว เจ้าขายเพิดให้ลุงนี่เงินออกเลย
ยังบางใหญ่ยังใส่แพมเพิร์สอยู่
มันเหี่ยวมันยังเหี่ยวเฮ้ยกลางคืนแสกกลางคืนแต่ว่าลุงกี้ลุงนี่
ใหญ่นี่ไง
อ่ะจะเป็นสู้เหยียบลอยเด้
วาดกับเปลี่ยนใส่
ใช้เป็นมีปืน
เราจะเห็นอ้วนนะ
ป้านนี่พี่อัน
นี่ก็ยิงใส่
ผู้ไทยมาซื้อของเมื่อวานดีนะแล้วบ่มีฝุ่นแล้วอ่ะแล้วก็บอกผู้ไทยว่าฟังออกอยู่
อืม
ดีเด้ออยู่ไกลมันบ่มีฝุ่นมันเฮือนข่อยนะฝุ่นเต็มไม่อยากให้แม่ใหญ่มาเบิ่งตอนนี้เด้
ตอนหมมีฝุ่นเลย
อืมแต่เพิ่นมาเอ้ยเพิ่นมามาที่สว่าง
อืมก็ง่ายกลุ่มมันเฮ้ยมึง
อืมมันมา
มาแรกจังหวัดเอ็งพายกะเพราเมื่อคืนเฮ้ยว่าแต่ว่ามันแย่กุ้งว่าเอ็งบ่ล้างกุ้งที่ได้จะสิฝุ่นเขา
อาดไว้เอาเปิดประตูไว้ข้าง
ว่าสิลงเดียว
มันล่มเลยเมื่อคืน
ซาแบบบุตอน
ลมแฮง
ถ้ามันฉี่ ตามเหมือนกัน
ปานนี้บักน้อยน่ะเหือแตกเปิดแอร์
ก็สิซื้อหอยแมงภู่มากินมื้ออื่นนี่
อ้ายเหือเจ้าสิเมื่อบ่
สามร้อยแม่มึง
บอ
กูจะหกโลไปเลย
อืม
ลงมา
เป็นอย่างไรแท้
เองสิสากินอยู่เฮือนเหรอเอง
จำ
เออประมาณสามโลว่าเหรอ
เอาเก้าโล
สามโลเก้าโล
เอาลูกสามร้อย
อืม
สามร้อย
ตัวหนึ่งพอดีสิบโล
แม่มินน่ะก็ร้อยหนึ่งนะ
บอกประจำเปลี่ยน
มินนี่
ว่าง
บอกแม่จะเด้อเอาเงินมาผากถ้าอยากกินหยังแบบผากก็ดีคือกัน
มัน จะเป็นว่างคนละ
บ่แม่นบ่เอาตัวเขาลวกบ่
ที่บ้านแบบ
ข้อหนึ่ง
ยามมันก็มีตัวเขาลวกเขาหาเป็นทุงแล้วนั่น
ลางเทื่อก็บ่มีโต๊ะนั้น
เฮ้ย
หาเป็นทุงแล้วนั่น
สามทงร้อยทงละห้าร้อยทงละสามสิบห้า
บ้าว่าเอาตัวเอง
มื้ออีแคทมายังได้แต่เป็น มื้ออื่นเพราะวันศีลบัด
ผมบอกให้ว่าไพ่มี
มันจริงก็สั่งว่ากูสิย่างกาย
อัน
ตัวเองไปซื้อ
ถ้าไม่ขุนเออมาเอาเด้อ
บอ
เราไปเก็บ
ไหนเอื้อมึงนะ
อืม
ปะไปเปิดชั้นแสง
เสร็จบอกเอื้อยมึงอย่าทำกูเด้อ
เยือกให้ไปบ่ได้เนี่ย
เปิดเด้อ
อ้าวเฮีย
ลุงกี้
เออ
สี่คน
มาแล้วก็จะได้มึงก็บอกมึงบ่ต้องว่าให้กูเห็นเห็นนั่นน่ะนี่
อืม
หนึ่งโลไอ้เหี้ยมัน
บ่ลางลางหม้องเขาก็ลวกแม่นให้ได้
หามาถามให้ได้ได้ก็เฮ้ยตัวนี้
สีกไปบ่ดำสีกไป
อยู่ใส่แหละ
กินอะไรอะลี่จะได้มีแห้งเห็ดให้มันแล้ว
โอ้ยเหลืออีกสอบเดียวเท่านั้น
ทางที่มา
อืม
แล้วก็มีแต่ปั่น
ได้แล้ว
แม่ง
อ้าวให้สีกไปพอยา
จับมัน
ฮะ
แม่งนึกว่าข่วย
ตาเด่น
เหรอ
มันตายเลย
ไปนะเปิดเลยได้ไหม
ตายแล้ว
ใจ
ตายมันคือบิน
เฮ้ยเองจะว่าเฮ้ย
มันกินนะ
เองลงไปของเราบักแว้นน่ะถือเลขหาที่บาท
อ่า
เออ
แม่ยายมั่งไปบอก
โอ้ย มาจากทางในมั่งเนี่ยเนาะ
อืม
ลูกหลานถึงฝ่ายงานตาย
อืม
อืม
มีคนไปเก็บไปทางคุณ
สร้าง
มาเห็นร้านชาแล้วถูกเลย
มาคือก่อน นี่น่ะ
ไปบอกกัน
อืม
มันยังเปิดบ่ได้
ยังไงเลยนะ ศูนย์สามนะ
แต่ว่ามันว่าเกิดมาแม่น่ะถือเลขหาที่บาทแม่ยายมั่งบอก
อืม
เอ้าก็ยังเปิดบ่ได้
อืม
มันยังเปิด
มา
มันลุงลานอยู่ทางลาวเพราะว่า
บ่ได้มันถึง
มันมีแต่มาตัวมาต้ม
ขวบไปอยู่ไทยพุ่นเนาะอย่ามั่ง
อ้าวไปนะอีแคทอ่ะนะเฮ้ยอีแคทลืมห้องมา
อีแคทบ่มานำ
อิ๊ว
อีแคทพันนะคือละพันว่ะจ้ะ
นั่น
อืม
นั่น
อีแม่เจ้าจะกินข้าวเด่นบ่บ่แล้วว่ากูเมาโลดกูยังกินบ่ได้ให้กูเช้าแล้วเมื่อยซะก่อน
อืม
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 บัดมาแล้วลืมห้องว่ะจ้ะ
อืม
เพิ่นละมังมาบ่ได้ที่เพิ่นยังอยู่ไทย
ผู้เล่สิมาพร้อมบักแวผู้เล่เฮ้ย
อืม
นี่นะมันเปิดทางใจหนึ่งก็ได้
มาพร้อมกับบอกแพทตัวแรกมันเขาห้องมาเนาะ
อืม
ห้องมามาเนาะเริ่มเนาะ
ว่ามันสูง
ใช่วางคน
ยังเมาโหลดแล้วว่ะยังกินบ่ได้
บอกความไปบอกบักแผกบักแผกบอกบ่แม่นข้อหวย
อืมโอ้
ปานนี้มันยังถือเนาะ
อืม
ก่อนเจ๊ดำที่ดูอย่ากินมาบอกซะกูนะ
อืม
เอ เลขหาสิบบาทจะมันนั่งมันบอก
อืม
เจ๊พันแซงมันกำลัง
ว่ากูคันมันไปบอกปานนั้นกูก็สินำกับข้าอยู่แล้วเฮ้ย
อย่าพาเอาเปิดได้เลย
กระปูก็บ่มาไต่หน้าห้านนะเมื่อวานนี่ก็
อะเราไปบอกได้แหละเนาะมันจั่งว่าเอ้า
เฮ้ยสิ
ด้วยตั้งไอ้
ศูนย์สามนะบาบอยไม่ได้อั้นนะ
โอเค
ก็บ่ได้อั้นแต่จ่ายเครื่องค่า
อืม
นี่คือโปรด
เห็น FC เอาอันแคปมาอันโพสต์ให้
ปืนยังปืน
มันบางบ่อนก็
อันนั้นอยู่
บางบ่อนก็อั้นบางบ่อนก็บ่อั้น
ปืน ปืนวิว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 
เลขอีหยังเลขดังอีหยังเขาอันศูนย์สามนี่บ่
ปืน
หือ
เด้ปืนวิววิววิว
งวดหน้าเดี๋ยวเขาสิจับตาอำมาลา
มามา ปืนคอน่ะเออ
ถ้าเบิ่งเด้อนี่
อืม
แม่ใหญ่พู้นแหล้ว
ปืนโตหลายหลาย
อืมคันนี้แม่ว่างนี่ใครได้งวดหน้าจ้ะ
ระวังด้วยนะ
ยายยายแม่ใหญ่ไปจำศีลอีกก็จบอีกแล้วเออนี่ป้าพอดีป้าเรามา
ใส่อะไรโตสามโต
เว้ากับไผเว้ากับเมียบ่
เราบริสุทธิ์อีแม่นะ
เฮาหลายซองคนนะ เจ้าหายโตหน่อยสิ
เราถือศีลเนาะเราบ่ฆ่าสัตว์
อืม
น่ะนะน่ะนะเอื้อยหาย
บ่กินสัตว์
อืม
ไปบ่ได้
กิน
มันเลยมาเต็ม
กินแต่ขนมกับมะขามกับข้าว
ก็มาข้ามหนึ่งมาข้าม
ไปกันเบิด
มีมีหนึ่งมาข้าม
ไปสูบมันบอก
น้ำสางเอากินน้ำสาง
พูดมันแล้วเจ้าไปอย่างโต
กูเราก็มี
เอื้อยจะไปสูบข้างหน้าแต่ไปสูบวง
บ่ด่ามาได้เลย
นี่คือในร้านเหรอเงินปืนปืน
เจ็ดบ่บ่ซื้อแต่เก้าเจ็ด
ไปแล้วพี่น้อง พบกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีเอาเด้อน้อง
งมย่าง
กันขนม.